นี่นะคะกาตาร์ เอาละได้เธอรอตรงนี้เลย เธอไปต่อคิวดีๆดิ
เออไป
ไม่เราต้องดูก่อนว่าไฟล์ไหน
แต่มีอันเดียวไม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ดูตัวเลขสิ คิว อาร์ แปดสามเจ็ดนั่น คิว อาร์ แปดสองเจ็ด ต่อก่อนก็ได้ขอบคุณมาก ร้อยครับ ผ่านด่านตรวจไฟล์มาแล้ว กำลังจะไป ตัวหนังสือเดินทาง โอ้ ไม่ได้ อ๋อขอโทษทีครับ เข้าตมมาแล้วครับ คนน้อยมากเลย ไม่มีคนเลยดีกว่า ก็เลยเข้ามาใน นี้แล้ว อยู่ในดิวตี้ฟรี อ่าฮะ อ๋อโหดีนะหันหันพอดี โหดีนะหันพอดีเกือบเดินไปทางนู้นแล้ว ป้าย ป้ายเราอยู่นี่นะฮะ หลังจากนั่ง รถไฟฟ้ามานะเมื่อกี้ มาโผล่อีก terminal หนึ่งไม่รู้จะอยู่ส่วนไหนของสุวรรณภูมิแล้วตอนนี้ แต่นั่งมา พักใหญ่เหมือนกัน ก็เลยตอนนี้ว่าจะไปที่ gate ก่อน ให้ชัวร์ก่อน โทษครับตีสามนี่ขึ้นเครื่องเลยเหรอ
ครับผม
ไอ้รอบตีสามอะครับที่
รอบที่สาม
ให้ให้ขึ้นเครื่องเลยเหรอ
ยังยังยัง
รอก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวรอก่อน
โอเคครับ
สั่งด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็นั่งรอขึ้นเครื่อง ครับผม กรุงเทพ ไปโดฮาน่าจะไม่มีปัญหาเลยแล้วตอนนี้น่าจะแค่รอเขาเรียกขึ้นเครื่อง เรียบร้อยครับกำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้ว ผ่านฉลุย ด่านแรก เหลืออีกสองด่านมาดูกันว่าเป็นไง อยู่บนเครื่องแล้ว เครื่องใหญ่มาก ก็อยู่ที่โดฮานะครับประเทศกาตาร์ สนามบินสวยมากเลยนะครับเหมือนอยู่ในสวนเลย เดี๋ยวจะให้ดู ร่มรื่นมาก แต่รู้สึกว่าความกว้างขวางนี่จะไม่เท่าสุวรรณภูมินะครับ สุวรรณภูมิของประเทศเรานี่โคตรพ่อโคตรแม่กว้างเลย นี่รู้สึกว่าเดินเล่นสบาย อันนี้รอขึ้นเครื่องแปดโมงครึ่ง เฮ้ยเจ๋งว่ะ เขามีเหมือนเต็นท์ไม้ครับ ก็มีฝรั่งนอนอยู่ นอนข้างในด้วย โคตรเจ๋ง ก็เดี๋ยวพามาดู สักหนึ่งรอบ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งรอขึ้นเครื่องที่หน้าเกตละ โอ้ ฝรั่งนี่เขามั่นใจในความสะอาดจริงนะ <laughs> เขานอนพื้นกันชิวๆเลยอะ แล้วครับ นี่รอขึ้นรถบัสอยู่ โดฮา to ออสโล เจ็ดชั่วโมงกว่า เจ็ดชั่วโมงยี่สิบห้านาที โดยประมาณ ยี่สิบห้าหรือสี่สิบห้าไม่แน่ใจทำเป็นแล้วนะครับ ปรับอย่างนี้นะครับ เอนนะครับ เขาน่าจะไม่เคอะเขินอีกแล้วนะครับ เพราะว่ารู้แล้วว่าปรับตรงไหน เดี๋ยวถึงออสโลน่าจะได้คุยกันอีกที หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที เอากระเป๋า แล้วก็ผ่านตม.หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไร คือหันไปดูที่นั่งข้างเขามีหูฟัง เราก็งง ไม่ใช่หูฟังเราไปไหนวะ เขาก็เห็นเรามอง เพราะเขาแบบใช้หูฟังเขาบอก คุณนั่งอยู่ คุณนั่งทับ น่าจะนั่งทับหูฟังอยู่นะ เราก็ อ้าว เหี้ยจริงดิ อะไรอย่างเงี้ย โคตรจีเลย ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนถึงออสโล บายบายโอ้เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ ออสโล to Bergen ครับ แทบเป็นลม หลังจากเมื่อกี้นะครับ ลงเครื่องมา มีความตกใจนิดนึง เพราะว่า ตอนออกมามันตั้งเวลาจากโดฮาประเทศกาตาร์ เวลาที่กาตาร์มันเร็วกว่า เราก็เครียดชิบหายเลยอยู่บนเครื่อง ตอนแรกก็งงว่า เฮ้ยเหี้ย late อย่างนี้แล้วมันจะไปเช็คอินทันเหรอวะ อะไรเงี้ย ก็เลยถามแอร์บนเครื่องแอร์ก็บอกว่าทันทัน แล้วก็แบบเหี้ยแม่งจะทันไงวะ แต่พอเข้ามาในสนามบินต่อ Wi-Fi มันก็อัปเดตเวลาเป็นเวลานอร์เวย์ ก็เลยแบบ อ๋อ เหี้ยมันเพิ่งบ่ายสองสี่สิบ ก็เลยโอเค ยังมีเวลา แต่ประเด็นคือมันไปช้าตรงตม.เพราะว่าคนเยอะ โชคดีหน่อย เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มาถามว่าแบบใครแบบต้องรีบไปขึ้นเครื่องไหมอะไรเงี้ย เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่า ตั๋วต้องบินในอีกครึ่งชั่วโมง เขาเลยให้เข้าตรงตม.คนที่มีพาสปอร์ต อี ยู ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่เขาก็ถามไม่กี่อย่าง กลายเป็นว่าเอกสารที่เตรียมมาทั้งหมด ไม่ ไม่ได้ใช้เลย เขาดูแค่พาสปอร์ตแล้วก็ถามสามคำถามได้มั้ง มาทำไม มากี่วัน อะไรอย่างงี้ แล้วเขาปล่อยผ่าน ปัญหาต่อมาก็คือ พอผ่านตม.แล้วต้องไปเอากระเป๋า มันเหี้ยตรงนี้แหละ คือหาทางออกจากไอ้ชั้นล่างเนี่ย ชั้นใต้ดินเนี่ย ชั้นไปรับกระเป๋าเนี่ย ไปถึงตรงนั้นประมาณสามสิบ สามสิบ เออ สามสิบพอดี พอจะเข้าไปเอากระเป๋าไปเช็คอิน พนักงานเขาบอกว่า ไม่ทันแล้วเนี่ย ช้าไปนะ แล้วก็เอาเชี่ย ยังไงวะเนี่ย เขาเลยบอกนั่นไปติดต่อตรงนู้นน่ะ จุดบริการลูกค้าของ ของไอ้สายการบินที่เราจะไป ก็ไปยื่นตั๋วให้เขาดูว่าแบบนี่ไปตรง จะไปตรงโหลดกระเป๋าเมื่อกี้เขาไม่ให้เข้าครับ เขาบอกว่ามันช้าไปแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เขาก็หยิบไปแล้วเขาก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ออกตั๋วใหม่ให้เลย เป็นสี่โมงยี่สิบ ไม่ได้เก็บตังค์เพิ่ม เออ เหี้ย แจ๋วว่ะ ตอนแรกนึกว่าแบบเหี้ย ยาวแล้ว น่าจะยาว เหี้ย เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาแบบ รู้สึกขาไม่มีแรงนะ ขาไม่มีแรงไหม ไม่รู้เพราะเดินทางหลายชั่วโมงหรือว่าแบบเพราะไอ้ตอนที่ไปเอากระเป๋าต้องหาทางออกขึ้นเกต วุ่นวายสัตว์ทุลักทุเลจ้ะ อยากอาบน้ำมากเลย เหม็นเต่าชิบหาย อ๋อโอเค boarding แล้ว เดี๋ยวไปรอขึ้นเครื่องกัน ว่ากัน ถึงแล้วจ้า Bergen ไม่มีหิมะเหมือนออสโลเลย เดี๋ยวไปเอากระเป๋าแล้วก็จะไปเจอแม่ยงแล้ว ก็ถือว่าเห็นหิมะแล้วนะ ที่ออสโลขาว ขาวเต็มทั้งพื้นขาวไปหมดทั้งเมือง สรุปตอนนี้คือเหม็นจักแร้มากครับ อยากอาบน้ำมากเลย สรุปเดินทาง ยี่สิบ ชั่วโมงได้ ยี่สิบชั่วโมง ตีสามถึงห้าทุ่ม ของอีกวันหนึ่ง เข้าใจอาการเจ็ตแลกแล้ว นั่นคือการง่วงนอน ตลอดเวลา สามารถหลับได้ทุกตอน โอ้ เข้มครับ ผมนึกว่าแบบจะยาก ไอ้ ไอ้ขาหนึ่งขาสอง กลายว่ามาเข้มตอนเนี่ยแหละที่ออสโลเนี่ย
เก่งเก่งลูกเก่งมาก
เขาเก็บ
ตื่นเต้น
โอสโล
เข้ม
ไหม
นี่โอสโลนี่คนไทยจะไม่ไปผ่าน
อ้าวเหรอ โอ้ ใช่ รื้อกระเป๋าผมออกมาแล้ว ผมก็ โอ้ ตายตายตาย ใช่ครับ
เจออะไรเปล่า
อ่า
มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่เขาก็ค้นดูเฉย
ก็ดูเฉยๆใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่ผมคุ้มแล้วผมเห็นหิมะที่ออสโลแล้ว ขาวแบบเต็มไปหมดเลย
เออ
อันนี้มันก็เพิ่งหมดไป
ใช่ นี่ยังไม่มีเลย
มาแม่ถือ
ฮะ ถึงอะไรครับ
มามามา
โอ้ยไม่เป็นไรครับ ได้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  สบายมาก นอนหลายตื่นอยู่ อยากอาบน้ำอย่างเดียวเลยตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อาบ
แค่นั้นจริง ไม่ใช่อะไรเหม็นกลัวคนอื่นเหม็น
โอ้ยแม่ไม่ได้คิดเลยเลย
ยังไม่ยกแขนไง ถ้ายกแขนนะ บอกเลย เหม็นมาก นี่แหละ ไม่เอาชื่ออะไร โอ้โห
นาตุกนาตุก
ชื่อ มาตุก
นาตุกนาตุกน้อง น้องเอริก
อ๋อ พูดไทยได้
พูดไทยได้
พูดไทยได้อะ โอเคครับ
พูดไทยพูดไทยกับพี่เขานะลูกพี่เอิร์ธ
อ๋อ พูด พูดอังกฤษก็ได้
อยากก็ดู
น้องเขาจะอยากฝึกไทย
อ๋อ อยากฝึกภาษาไทย
น้องเขามาเรียนภาษาไทย
โอเคโอเค ได้ได้ได้
ไปเลือกเอานะ
ชื่อเล่นจิ๊บใหญ่
ถึงแล้วถึงแล้วเก่งมากเก่งเก่งเก่ง
สวยหลัง
เออเออเอาฉลองฉลอง เก่งแน่นี่